แม่ตุ๊กตาหนูอะที่คาบมาเมื่อเช้าเนี้ยอยู่ไหน รู้เรื่อง เดี๋ยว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 มันถ่ายไม่ทันเอาใหม่นะเอาใหม่นะ เดี๋ยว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 ใหม่ตุ๊กตาหนูอะที่เอามาเมื่อเช้าอยู่ไหนไปน้องกุ้งแดงอะน้องกุ้งแดงอยู่ไหนไปหาดิ มาเก่งมาก yes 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 อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงแล้วจิ๋วอะ จิ๋วทำอะไรได้ จิ๋วทำอะไรได้นอกจากขายผลไม้ป้าจันกินทุกเช้า เออ เดี๋ยวอันนี้รางวัลพี่เพลิน จิ๋วนั่งลงสินั่งลงเอออ่ะ เนี่ย ค่อยๆเคี้ยวพี่เพลินนั่งลงช้าๆนะช้าๆไม่ช้าคอยคอยคอยเออ เดี๋ยวจิ๋วคอยลงจิ๋วนั่งลงจิ๋วนั่งลงเอออ่ะไป จิ๋วจิ๋วจิ๋วเอาพี่เพลินเอาจิ๋วจิ๋วจิ๋วชมนกชมไม้เหรอจิ๋วชมนกชมไม้ พี่เพลินนะ พี่เพลินนะโอ้ยพี่เพลินคนสวยคนงาม นี่โอ้ชมนกชมไม้ <laughs> อากาศมันดีเหรออากาศมันดีเหรอไหนดูดิอากาศมันดีเหรอ อากาศมันดีเหรอพี่เพลินนะพี่เพลินนะ โอ้ ยคนสวยโอ้ยตุ๊กตาหนูอยู่ไหนอะตุ๊กตาหนูอะรอแบบขึ้นบ้านรอขึ้นบ้านหนักมากยิ่งโดยเฉพาะหรรษา โอ้โห เห็นว่าไม่ต้องเลยข้างบนเต็มขนไปให้แล้วมาไปขึ้นบ้านไปพี่เพลินขึ้น ไปหรรษาขึ้นไปไปเลยพี่เพลินไป แหม สอนกันมาดี <laughs> ทำเลียนแบบเหมือนกันเดะเข้าบ้านแล้วต้องไปแวะคางก่อน อีตัวพี่เนี่ยสอนดี เอออีตัวน้องก็เรียนรู้เก่ง ไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปว่ายน้ำวันนี้หมักหมมเน่าๆไปอีกหนึ่งวันก่อน มา ไปเข้าไปให้แม่เช็ดตัว ไปนั่งรอที่พื้นนะห้ามขึ้นที่นอนไป ไปเลยกูดเกิลเก่งมากลูก <laughs> บอกไม่ให้ขวิดพี่เพลิน จิ๋วเหลว จิ๋ว เฮ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่าออกไปข้างนอกดีกว่าออกไปข้างนอกดีกว่าออกไปข้างนอกแล้วนะ ไปเปล่าดูต้นไม้แม่เปล่าจิ๋วจิ๋วดูต้นไม้แม่เปล่า จิ๋วมา มาแม่ดูต้นไม้นะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> ไม่สนเลยเว้ยอ่ะไปฉี่ก่อนไปแล้วๆไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อนนะไปฉี่ก่อนจิ๋วฉี่แล้วไม่ใช่หรอ พี่เพลินไปฉี่ก่อนเร็วจะได้ขึ้นบ้าน ไม่ฉี่หรอน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว2 ทุ่มลงมาใหม่ฉี่ไหมฉี่ก็ไปไปฉี่ไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อนเร็วเร็ว เร็วเร็วเออ ไม่ฉี่ก็เอาตุ๊กตามา เอาตุ๊กตาหนูมา มา มาเลย เร็ว ไปขึ้นบ้านไม่แย่งที่ นี่อีนี่โกยแนบก่อนใครเลย ไป อ้าวเข้าบ้านไปเลยนะไปรอตรงนู้นเลยนะข้างบนนะ ไป ไป ให้ไปรอข้างบนไปเฝ้าหน้าห้องเขาทำไม ไปเลย ถ้ามากับป๊านี่นะจะวิ่งแข่งกันขึ้นมาแล้วก็ดริฟเข้ามาเลยวันนี้เป็นแม่ไปรับขึ้นไง มาไม่เข้าไปห้องนั้นน่ะออกมา ออกมา ไปรอแม่เช็ดตัว เออ ไปรอเลย ใจไหม ที่ตั้งเยอะไม่เล่นไปเล่นตรงนั้นอีกแล้ว แน่ แน่ลุกขึ้นมาเลย ดูนะ ไปหันหน้าเข้าหากันตรงนั้น ดู ที่ตั้งเยอะตั้งแยะทุกคน มันเล่นตรงคลังมันมีแผนหรือเปล่าวะ ออกมาจากตรงนู้นละแล้วก็มาตรงนี้ต่อ พี่เพลินตูดตูดให้มันดมสักทีดิ เออ ทับมันเลยทับมันกิ้งทับมันกิ้งทับมัน มันซ่าพาเพลินต้องเอาให้อยู่รู้ไหมลูก เออต้องเอาให้อยู่นะลูก สปอยน้องเกินไป เออ เฮ้ย พอได้แล้ว พอได้แล้วจิ๋ว เออ